สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ โอ้อีซูเดก้าพี่น้อง195โอ้ ต้องดันนะต้องดันครับ เจอหนืดน้องเจอหนืด เจ้าของนาเนี่ยสูบบ่อขึ้นมาน้อง เป็นเรื่องเลย สูบมาเลย สูบปลามาเอาน้ำมาใส่ตรงนี้ คุณตาซามูไรครับ komatsu PC 120-5คุณดุยปุ้ยน้องเอ้ย โอ้ไม่ได้เจอกันนานครับ โชคสมหวังไม่ได้เจอกันนาน โอ้ยังรออยู่นะ ตอนนี้แกะเก่านอกมาครับ10 กว่าปีแล้ว ไม่เครื่องยนต์ไม่มีโหลด นี่เป็น komatsu PC 120-5โอ้ ปีที่แล้วนี่ปุ้งกี้นี่จะหลุดแต่ปีนี้นี่เซ็ตใหม่ครับนะ ยังรออยู่ คุณตาซามูไรยังรอครับCD 95พี่น้อง CD 95 4สูบ เทอร์โบ direct injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ นี่ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ครับ โอ้ ยังงงอยู่ ยังงงอยู่ครับน้ำออก โชคสมหวังจัดให้ โอ้เดี๋ยวดูครับดู สติกเกอร์ชาติเจริญทรัพย์ยังอยู่ เอ้ตัวนี้แกะมาน่าจะเป็นล้านนะพี่น้องเมื่อ10 ปีที่แล้วนะ10 กว่าปี โอ้ คูโบต้า <laughs> สายแรงอะสายแรง ที่จริงดินแข็งอยู่ บังเอิญว่าสูบน้ำพี่น้องให้ดูครับนะ สูบบอขึ้นมา ดันสูบมาทางนี้ ก็เลยน้ำซึมไป ทำให้ ลำบากครับ เดี๋ยวเอาดิน เอาเลนหรือว่าดินเปียก ทำคูสระก่อน 12 ตันครึ่งครับ ปั๊มนิวนะครับปั๊ม Komatsu ช่วงล่างไบเทคเนี่ย โอ้เดี๋ยววัดก่อนพี่น้อง ไบเทคน่าจะ70นะ roller 6ตัวครับ carrier 1ตัว โอ้ใส่ท่อน้ำอลูมิเนียมใหม่เลย แจ๋วครับแจ๋ว ท่านใดที่ใช้รถเก่าอยู่ครับนะ ความร้อนเกิดขึ้นก็ลองใช้ หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ รับรองว่าช่วยได้เยอะเลยช่วงนี้อากาศร้อนมากครับ40 องศา โอ้กระจกแอร์เย็นฉ่ำ <laughs> ก็ โอ้เดี๋ยวดูตัวแรงก่อน คูโบต้า L4708 จัดมากครับ ร่วมด้วยช่วยกันปาดอย่างเดียว เดี๋ยวสักพักก็จะวิ่งได้ครับ <laughs> ที่จริงดินแข็งโป๊กเลยแต่ว่าสูบน้ำ สูบปลาขึ้นมาก็ เปลี่ยนใจให้ขุดบ่อครับก็เลยว้าวุ่นไปหมดพี่น้อง โอ้ใหญ่นี่ control ยาวนะครับ โอ้ใส่หลอดไฟ LED ตกแต่งก็ใช้ได้ครับนะ ใช้ยาว เป็นรถที่เรียกว่าพิมพ์นิยมเหมือนกันพี่น้อง โอ้ ไม่มีควันนะ เครื่องดีมากครับ ก็เดี๋ยวจะ เปิดออกก่อน ออกใหม่ๆนี่โอ้ถือว่าสุดยอดครับรุ่น5เนี่ย ถ้าเป็น200รุ่น5ก็จะ 6D95 ครับนะ แต่กระโดดมารุ่น6รุ่น6นี่จะมีเครื่อง 4D95 เหมือนกันแล้วก็เป็นเครื่องคัมมิน แต่รุ่น7รุ่น8ก็เป็นคัมมินหมดแล้วครับนะ โอ้ทรงเขา จะมีบั้นท้ายสีน้ำเงินแล้วก็ ตูดน้ำเงินบั้นท้ายแดงพี่น้อง ปัจจุบันก็ยังมี แฟนคลับอยู่ครับนะสำหรับรุ่น5ยังใช้กันอยู่ เอ้ฟาดจริงๆคันนี้เนี่ย จัดจ้านมากครับ ปั๊ม Komatsu นะครับ นี่แกะเก่านอกมาจริงๆแล้ว ก็ใช้เป็น10 ปีน้องดูยังโอเคครับนะ10 กว่าปีแล้ว สีเดิมๆเลยนี่ ผมว่ารอนะ <laughs> รอปัจจุบันนี่ครับพี่น้อง รุ่น5นี่ โอ้อย่างนี้ต้องอัดบูทเข้าไปนะ ตรงนั้นนะต้องใช้ช่างกล้องนะช่างกล้องทำให้ อ๋อ เดี๋ยวดูฟันก่อนฟันเป็นยังไงเนี่ย ฟันหมดโอ้ฟันหมดได้นี่ ฟันหมดเลยขูดไม่ค่อยเข้า เดี๋ยวต้องเปลี่ยนฟันไหมน้อง เครื่องยนต์ไม่มีโหลดอย่างนี้ก็เร็วดีนะ เติมเชื้อเพลิง 2,000 ก็อยู่หมัดเหมือนกัน ตักได้เป็นร้อยกว่าเที่ยวเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นพิมพ์นิยม สีสันนี่ถ้าทำที่จริงไม่ต้องทำสีครับแค่ล้างๆก็รอแล้ว Komatsu PC 120-5 Advance โอ้ตัวหนังสือญี่ปุ่นยังอยู่เลยครับ สนใจก็ลองดูเอานะพี่น้อง ปัจจุบันเก่านอกก็น่า จะไม่ถึงล้านนะ แต่ก็ยังมี รถบ้านอะไรจำหน่ายครับนะทั่วไป นี่ก็ทำมาหากินได้ครับ วันหนึ่งก็หลายตังค์เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะเปิดบ่อตัวพี่น้องเปิดบ่อ เปิดบ่อเก่าเนี่ย ขยาย โอ้มองไปเห็นหม้อน้ำนี่ยังอลูมิเนียมนะครับ ยังเปรี้ยเลย เอ๊ะบุ้งกีต้องคุยกับช่างกล้องแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้ยกไปร้านช่างกล้องให้จัดให้รู้สึกจะไม่ไหวนะ เปลี่ยนบูทกับสลักน่าจะโอเคครับ ปลายอาร์มนะ อ้าว โอ้ตรงนี้เปลือยเลยครับ ก็ได้ดูรถขุดในตำนานนะครับ ค่าย Komatsu รุ่น 5 ปัจจุบันเป็นรุ่น 10 แล้วครับ คิดดูพี่น้อง ยังหาเงินได้ครับ เวลาหมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ